รัฐอัสสัมเป็นรัฐทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย ติดกับชายแดนประเทศพม่า บังคลาเทศ จีนตอนใต้ และภูฏาน คำว่าอัสสัมนั้นเป็นคำที่ชาวอังกฤษเรียกเพี้ยนมาจากคำว่า อาซอม ซึ่งเป็นคำที่ชาวอินเดียใช้เรียกชาวอาหม ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของรัฐอัสสัมตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำพรหมบุตร หรือที่ชาวอาหมเรียกว่าแม่น้ำดาวผี มีประชากร60%เป็นชาวไทอาหม รองลงมาได้แก่กลุ่มชาติพันธุ์ไทยอื่นๆ เช่นไทยคำตี ไทยอ้ายต่อน ไทผาเก ไทคำยาง และไทตุลุง ขณะที่ชนส่วนน้อยที่เหลือได้แก่ชาวเบงกอล ภูฏาน และมองโกลอย ดังนั้นจึงสะท้อนให้เห็นว่าในพื้นที่รัฐอัสสัมมีประชากรคนไทยเป็นจำนวนมากนั่นเอง รัฐอัสสัมมีภูมิอากาศคล้ายคลึงกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทางตอนบน เนื่องจากมีอุณหภูมิเฉลี่ย 24 องศาเซลเซียส และตั้งอยู่ในเขตมรสุม ซึ่งทำให้เป็นพื้นที่ซึ่งมีปริมาณฝนตกและความชื้นสูง ขณะที่ในช่วงฤดูหนาวมีหมอกในเวลาเช้า สภาพภูมิศาสตร์ที่มีความเหมาะสมดังกล่าว ส่งผลให้อาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกชา เป็นอาชีพหลักของชาวอาหม นอกจากนี้ รัฐอัสสัมยังสามารถผลิตผ้าไหมมุกา และผลิตปิโตรเลียมเพื่อใช้ในประเทศได้จำนวนหนึ่ง รวมถึงยังมีอุทยานแห่งชาติคาซิรังกา และอุทยานแห่งชาติมนัส ซึ่งเป็นมรดกโลกทั้งสองแห่ง ส่งผลให้รัฐอัสสัมเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากขึ้น เมื่อกล่าวถึงสำนึกความเป็นไทยของชาวอาหมแล้ว ประวัติศาสตร์บอกเล่านับเป็นเรื่องราวที่ชาวอาหมกล่าวถึงมากที่สุด เห็นได้จากเรื่องราวที่ปรากฏในพงศาวดารไทยอาหม ซึ่งกล่าวถึงปฐมกษัตริย์ของชาวอาหม ทรงพระนามว่าเจ้าหลวงเสือก่าฟ้า ที่อพยพผู้คนจากเมืองเมา ข้ามเทือกเขาปาดไก่ทางตอนใต้ของประเทศจีนในปัจจุบันมาตั้งถิ่นฐานที่ลุ่มแม่น้ำพรหมบุตร ช่วงก่อนปีพ.ศ. 1763 และได้สถาปนาราชวงศ์อาหม โดยในเวลาต่อมากษัตริย์อาหมจะทรงพระนามนำหน้าด้วยคำว่าเสือ เช่นเสือใต้ฟ้า เสือบินฟ้า เสือขางฟ้า เสือข้ามฟ้า จนถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 23 ที่ราชอาณาจักรอาหมถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอินเดีย ภายใต้การปกครองของอังกฤษตามสนธิสัญญายันดาโบ ความเป็นชาวอาหมผ่านการเล่าเรื่องราวของเจ้าหลวงเสือกาฟ้าได้มีการอธิบายว่า แท้ที่จริงแล้วชาวอาหมก็คือคนไทยเช่นเดียวกับคนไทยกลุ่มอื่น โดยสะท้อนออกมาจากการเชื่อมโยงการอพยพโยกย้ายจากทางตอนใต้ของประเทศจีนพร้อมๆกับคนไทยกลุ่มอื่นๆโดยเฉพาะเมื่อเจ้าหลวงเสือกาฟ้าอพยพมาคราวเดียวกับชาวไทยใหญ่ที่รัฐฉานในประเทศพม่าส่งผลให้มีการเรียกชื่อเพี้ยนจากคำว่าฉานเป็นอาหม ขณะที่คำว่าฉานก็ถูกกลุ่มไทยน้อยเรียกเพี้ยนเป็นชยามหรือสยาม ขณะที่ความเป็นคนไทยพวกเดียวกันนำไปสู่ความแตกต่างกับชาวอินเดียหรือชนชาติอื่นๆในประเทศใกล้เคียงด้วย เห็นได้จากการบอกเล่าถึงลักษณะพิเศษที่ชาวอาหมจะแตกต่างจากชาวอินเดียในเรื่องความสะอาดของบ้านเรือนโดยเฉพาะห้องสุขาและความขยันขันแข็งความซื่อสัตย์ที่มีมากกว่าชาวมองโกลอย พระนามเจ้าหลวงเสือกาฟ้าได้รับการกล่าวถึงในรูปแบบเรื่องเล่าหรือตำนานบทเพลงท้องถิ่นชื่อบ้านนามเมืองจำนวนมาก ในฐานะวีรบุรุษที่ทรงพระปรีชาสามารถในด้านการปกครอง นอกจากนี้ชาวอาหมในทุกบ้าน จะมีภาพเขียนสีของเจ้าหลวงเสือกาฟ้าประดับอยู่ ขณะที่มีการเขียนตำราประวัติศาสตร์ชาวอาหมหลายฉบับ ซึ่งทุกฉบับล้วนให้ความสำคัญกับเจ้าหลวงเสือกาฟ้าในฐานะวีรบุรุษของชาวอาหมทั้งสิ้น ชาวอาหมในปัจจุบันใช้ภาษาอัสสัมมิสซึ่งเป็นภาษาในกลุ่มอินโดอารยัน เป็นภาษาราชการของรัฐอัสสัม แท้ที่จริงแล้วภาษาพูดของอาหมในอดีตยังคงมีความคล้ายคลึงกับภาษาในกลุ่มไทยใต้หลายคำ เช่นคำว่าข้าว น้ำ กิน ปลา หมู ไก่ เหล้า ไป มา รวมถึงคำว่าเจ้าขุนหรือเจ้าฟ้าที่ใช้เรียกหน้านามปกติเพื่อแสดงความเป็นเชื้อพระวงศ์อาหมเก่าด้วย การเปลี่ยนแปลงภาษาพูดของชาวอาหมเกิดขึ้นในช่วงที่ราชวงศ์อาหม ยอมรับอำนาจทางวัฒนธรรมของอินเดียเข้าไปในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 17 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 18 ทั้งในด้านศาสนาและภาษา ส่งผลให้ชาวอาหมปัจจุบันนับถือศาสนาฮินดูและใช้ภาษาอัสสัมมิส อย่างไรก็ดีภายหลังจากการจัดตั้งสมาคมวรรณกรรมไทยตะวันออก ทำให้เกิดการรื้อฟื้นภาษาอาหมโดยมีการจัดการเรียนการสอนภาษาอาหมแก่เยาวชน แต่ความพยายามให้ชาวอาหมพูดและเขียนภาษาอาหมแบบเดิมไม่ประสบความสำเร็จนักเนื่องจากไม่ใช่ภาษาราชการที่จำเป็นต้องใช้ทุกวัน ชาวอาหมรับประทานทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว โดยรับประทานด้วยมือ คลุกทั้งข้าวและกับข้าว ในถาดทองเหลืองที่จัดมาเป็นสำรับ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ข้าวเหนียวยังเป็นส่วนประกอบหลักในอาหารของชาวอาหม แม้ในปัจจุบันวัฒนธรรมอาหารอินเดียได้เข้ามา แต่ชาวอาหมไม่นิยมบริโภคอาหารอินเดียนัก นิยมรับประทานอาหารท้องถิ่น ซึ่งมีข้าวเป็นส่วนประกอบ ขณะเดียวกัน อาหารบางประเภทยังนิยมรับประทานเฉพาะพื้นถิ่นอาหมเท่านั้น ซึ่งในวัฒนธรรมอินเดียไม่ปรากฏ ผ้าไหมนับเป็นผ้าพื้นเมืองที่ได้รับความนิยมของชาวอาหม ซึ่งชาวอาหมเรียกว่าผ้าไหมมุกา อันเป็นชื่อเรียกมาจากตัวหนอนไหมมุกาที่มีความแตกต่างจากหนอนไหมในประเทศไทย ผ้าไหมมุกายังแสดงถึงระดับชั้นทางสังคมอีกด้วย แม้ว่าระบบวรรณะที่ชาวอาหมได้รับจากวัฒนธรรมฮินดูของอินเดียจะไม่มีความชัดเจนและเข้มแข็ง แต่ก็พบว่ายังมีการแบ่งระดับชั้นทางสังคมผ่านลักษณะการแต่งกาย ชนชั้นที่มาจากตระกูลสูงและมีฐานะ จะนิยมแต่งกายด้วยผ้าไหมมุกาเวลาออกนอกบ้านหรือต้อนรับแขกที่มาเยือน ขณะที่ชาวบ้านธรรมดาจะนิยมใส่ผ้าฝ้าย ที่เมืองศิวะสาคร พบว่าในชุมชนชาวอาหมยังมีหมอหลง หรือหมอหลวงประจำชุมชน ซึ่งทำหน้าที่ผู้นำทางจิตวิญญาณ ทั้งในการเรียกขวัญและการสื่อสารกับผีบรรพบุรุษ เช่นพิธีกรรมแม่ดำแม่ผี หรือทำหน้าที่ติดต่อกับเทพเจ้าสูงสุดที่เรียกว่าแหล่งดอน อันมีสถานะเทียบเท่าพญาแถนในวัฒนธรรมไทยลาว การดำรงตำแหน่งหมอหลงนั้นใช้วิธีสืบสายตระกูลเป็นหลัก ดังนั้นบ้านหมอหลงจึงเป็นบ้านที่เป็นเหมือนผู้ทรงภูมิรู้ของท้องถิ่นที่มีเอกสารใบลานและองค์ความรู้เกี่ยวกับชาวอาหมจำนวนมาก และมีชาวบ้านในชุมชนให้ความนับถือมากจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ ชาวอาหมยังมีประเพณีสำคัญที่พัฒนาเป็นประเพณีของรัฐอัสสัมจนกลายเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวภายในประเทศอินเดีย ที่สำคัญได้แก่ประเพณีบิฮู ในระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปี ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นประเพณีปีใหม่ของชาวอาหม คล้ายกับประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย อย่างไรก็ดี หากพิจารณาชาติพันธุ์ไทยกลุ่มน้อยที่นับถือศาสนาพุทธในรัฐอัสสัม เช่นไทผาเก ไทคำตี่ หรือไทคำยาง ก็มีประเพณีปีใหม่เช่นเดียวกัน เรียกว่า สั่งแกน โดยมีการสาดน้ำเล่นในช่วงเวลาดังกล่าว คล้ายสงกรานต์มาก โดยในนี้จึงอาจอนุมานได้ว่า แท้ที่จริงแล้วประเพณีบิฮู ก็คืองานสงกรานต์หรือสั่งแกนของชาวอาหมที่ถูกประยุกต์ให้เข้ากับศาสนาฮินดูนั่นเอง การที่อาหมเคยเป็นราชอาณาจักรเมื่อประมาณ700 ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ต่างจากวัฒนธรรมอินเดีย โดยเฉพาะสถาปัตยกรรมราชสำนักอาหมได้แก่พระราชวังต่างๆในเขตเมืองศิวาสาคร ซึ่งนิยมสร้างเป็นหอสูงระดับ2ชั้นขึ้นไปและใช้ดินเป็นส่วนประกอบ ขณะที่สภาพเรือนของชาวอาหมโดยทั่วไป มักสร้างชั้นเดียวติดพื้นโดยฝาเรือน สร้างจากดินหุ้มไม้ไผ่ทั้งสองด้าน มีพื้นที่ทำจากดินเหลวปล่อยให้แห้งแล้วจึงขัดมันหลังคามุงหญ้าหรือใบไม้ นอกจากนี้ภายในเรือนยังมีห้องครัวที่มีเตาไฟทำจากก้อนเส้าบนเตามีการตากปลาข้าวโพดและพืชเพื่อเป็นการถนอมอาหารอันเป็นการลมควันชนิดหนึ่ง บริเวณนอกบ้าน มีการปล่อยสัตว์เลี้ยงเช่นสุกรเพื่อให้หากินเองได้อย่างสะดวก เทพแหล่งดอน ซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดของชาวอาหมที่มีสถานะเทียบเคียงได้กับพญาแถนของวัฒนธรรมไทยลาว ทั้งนี้ตามตำนานของชาวอาหม ได้ระบุเรื่องราวของเทพแหล่งดอนว่าได้ส่งขุนลุงกับขุนไลลงมาที่โลกมนุษย์เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้จัดระเบียบและวางกฎเกณฑ์การดำเนินชีวิต นับเป็นต้นกำเนิดเผ่าพันธุ์มนุษย์ในเวลาต่อมา ทั้งนี้การเดินทางของขุนลุงและขุนไลแหล่งดอนได้มอบจุ้มแสงซึ่งเป็นเทพารักษ์ประจำเมือง ดาบวิเศษกรองสองใบเพื่อใช้ประกาศสันติภาพและความมั่งคั่งและไก่แสงเมืองเพื่อทำนายอดีตและพยากรณ์อนาคต โดยในนี้ ส่งผลให้จุ้มแสงเปรียบเสมือนของมีค่าที่สืบต่อมาตั้งแต่เจ้าหลวงเสือกาฟ้าในฐานะเทวดาประจำพระองค์ที่จะต้องมีพิธีกรรมบูชา2 ครั้งในช่วงเดือนมกราคมและเมษายน เมื่อเทียบเคียงคำว่าจุ้มกับชาวไทยใหญ่ที่รัฐฉานแล้วพบว่าคือตราแผ่นดินนั่นเอง ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 23 จุ้มแสงได้สูญหายไปจากราชอาณาจักรอาหมพร้อมกับการเสียเอกราชให้แก่พม่าและอังกฤษ มีข่าวลือเกิดขึ้นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการขายจุ้มแสงไปให้กับพ่อค้าชาวอังกฤษ การถูกอังกฤษ นำไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์บริติชมิวเซียม หรือบางแห่งกล่าวว่าได้มีการอัญเชิญจุ้มแสงไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยจากศัตรู ต่อมาในปีพ.ศ. 2552 เจ้าท้องถิ่นของชาวนาคาที่รัฐนาคาแลนด์ได้ส่งมอบจุ้มแสงกลับคืนมา โดยกล่าวว่า เมื่อ 200 ปีที่ผ่านมาได้มีการรับมอบจากราชทูตของราชอาณาจักรอาหม โดยสั่งไว้ว่าให้ส่งคืนเฉพาะกับราชตระกูลเจ้าฟ้าเท่านั้น หากพิจารณากลุ่มชาติพันธุ์อาหมอย่างถ่องแท้ ประเด็นที่น่าสนใจประการหนึ่งก็คือ แม้ชาวอาหมจะกลายเป็นคนอื่นในสายตาของรัฐบาลอินเดีย แต่ยังนับว่าเป็นคนอื่นที่ทรงอิทธิพลมากกว่าคนไทยหลายกลุ่มในรัฐอัสสัม ซึ่งมีจำนวนลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว และถึงแม้ว่าชาวอาหมจะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยก็ตาม กระบวนการดิ้นรนเพื่อให้ชาวอาหมมีตัวตน ไม่เพียงแต่ความพยายามฟื้นฟูและสร้างอัตลักษณ์ของตนขึ้นมาใหม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการจัดตั้งแนวร่วมสมาพันธ์กู้ชาติแห่งอัสสัมด้วย ภาพสะท้อนเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ไทอาหมนี้ ไม่พยายามมุ่งเน้นประเด็นให้เกิดการโหยหาอดีตที่ไม่มีวันกลับ แต่มุ่งหวังว่าจะช่วยย้ำเตือนให้เกิดการทบทวนตัวเอง ตั้งคำถามต่อตัวเอง และเข้าใจตัวเองมากขึ้น จากบทเรียนของเพื่อนร่วมสายโลหิต ที่บังเอิญเดินจากกันไปไกลจากพวกเรามากกว่า